น้ำมีความสำคัญต่อผิวเรามากนะครับ เป็นสิ่งที่ทำให้ผิวเราดูดี แต่พอถึงวัยหนึ่งเนี่ยความสามารถในการอุ้มน้ำเก็บรักษาน้ำมันจะลดลง ผิวก็จะดู อาจจะเป็นริ้วรอยเหี่ยวย่นได้ได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการฟื้นฟูผิวที่ง่ายๆ แล้วก็ทำได้เองโดยเบื้องต้นนะก็คือการเติมน้ำเข้าไปในผิว เราก็ได้ผลิต เส้นใยตัวหนึ่งจากธรรมชาตินะคือไบโอเซลลูโลสนะครับ เส้นใยละเอียดมากครับ ก็เรียกว่าเป็นระดับนาโนเลยครับ โดยเส้นใยนี้จะมีความสามารถในการอุ้มน้ำ ค้างอยู่ในตัวเส้นใยได้ดี และจะค่อยๆปลดปล่อยในพื้นที่ผิวที่แห้งฮะเพื่อทำให้เกิดความสมดุลกับสิ่งแวดล้อมนั้นนะครับ ดังนั้นก็เป็นทางเลือกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ โดยวิธีธรรมชาติในการดูแลผิว การผลิตเส้นใยนี้นะฮะมันเริ่มต้นจากเราต้องผลิตอาหารเลี้ยงเชื้อก่อน อาหารเลี้ยงเชื้อของเราคือข้าวพันธุ์เล็บนกฮะที่อยู่ในพัทลุงเองในพื้นที่ของเรา เราใช้ปลายข้าวจะมีปริมาณไขมันไม่สูง แล้วก็มีปริมาณโปรตีนที่เหมาะสมในการเจริญของเชื้ออะซิโตแบคเตอร์ซาลินัม วิธีการก็ง่ายๆฮะก็คือเอาปลายข้าวเล็บนกนะมาหุง จากนั้นมาหมักเพื่อให้มันเกิดการย่อยสลายได้ปริมาณน้ำตาล แล้วก็สารอาหารบางอย่างพอเหมาะนะครับ แล้วเราก็เอาข้าวนั้นไปต้ม ปล่อยทิ้งไว้ให้เย็น เราก็จะเติมเชื้อจุลินทรีย์ลงไปในปริมาณที่เหมาะสม จุลินทรีย์จะกินข้าว แล้วก็ขับเส้นใยเซลลูโลสออกมา แต่เป็นเส้นใยขนาดเล็กประมาณร้อยกว่านาโนเมตร พอ เจ็ดถึงสิบ วันเนี่ยจะเกิดเป็นคล้ายๆกับเป็นวุ้นนะฮะนุ่มแต่เหนียวนะครับ แล้วจากนั้นเราก็เอามาแปรรูปเพื่อกำจัดจุลินทรีย์ข้าวแล้วก็สิ่งปนเปื้อนอย่างอื่นออก โดยทางกระบวนการทางเคมีและกายภาพ ให้เชื้อจุลินทรีย์ออกให้หมดนะครับ จากนั้นตัดแต่งเป็น แผ่นมาร์กหน้าใส่ซองแล้วก็ฆ่าเชื้อด้วยวิธีการออโตเคฟครับ จริงๆแล้วผมไม่เคยคิดว่าจะมาทำแผ่นมาร์กหน้าเลยครับ เอ่อ เนื่องจากจริงๆวัตถุประสงค์ตอนแรกที่เราทำคือเราจะทำที่ติดแบบแผลให้กับผู้ป่วย แต่การทำที่ติดแบบแผลกับผู้ป่วยเนี่ยมันต้องใช้งบประมาณทุนวิจัยเยอะมากครับ แล้วก็ ต้องอาศัยในการทดลอง นอกจากทางด้าน เคมีทางด้านกายภาพ และยังต้องทดลองในผู้ป่วยอีก ซึ่งค่าใช้จ่ายสูงมาก แล้วก็ในเมืองไทยก็ยังไม่มีใครทำตัวนี้ในแง่ของทางการแพทย์นะครับ เพราะนั้น เราก็เลยต้องทำแผ่นมาร์กหน้าเพื่อหาเงิน โดยทั่วไป วัสดุปิดบาดแผลเบื้องต้นที่เราเจอก็คือ ผ้าก๊อซ ปัญหาที่ ก๊อซติดแผลนะครับ จะพบมากในผู้ป่วยเด็กนะครับ แล้วก็หรือผู้ป่วยที่มีแผลเรื้อรัง แล้วก็ถ้าเกิดยิ่งต้องมาทำบ่อยเนี่ยเป็นเรื่องที่ เจ็บปวดมากนะครับของของกลุ่มพวกนี้นะครับ บังเอิญจริงๆฮะตัวเซลลูโลสเนี่ยเราสามารถทำเป็นเจลได้ แล้วก็มันจะเป็นตัวคล้ายๆกาวช่วยประสานทำให้ผ้าก๊อซเชื่อมกับตัวไบโอเซลลูโลสขึ้นมาฮะกลายเป็นแผ่นสำเร็จรูปเลย จะมีไบโอเซลลูโลสนะฮะติดกับผ้าก๊อซในตัวแล้วก็ติดกับบาดแผล เวลาเราแกะลอกแผลเมื่อติดแผลแล้วเราออกมาเนี่ย มันไม่ไม่ทำลายเนื้อเยื่อใหม่ที่ที่งอกอยู่ เพราะว่าเนื้อเยื่อใหม่ไม่สามารถแทรกตัวเข้าไปในรูพรุนนั้นได้ ไม่เหมือนผ้าก๊อซที่รูพรุนมันห่าง ก็อาจจะ เวลาลอกก็อาจจะบาดเจ็บได้ง่ายนะครับ เราเลยพัฒนาเป็น product ใหม่ชื่อกอสเด็กนะครับ สำหรับกอสเด็กนะฮะเราได้รับความร่วมมือนะแล้วก็ความอนุเคราะห์จากโรงพยาบาลพัทลุงนะครับ แล้วก็มีคุณหมอสุทธิรักษ์บัวแก้ว เป็นผู้ดำเนินการวิจัยให้นะครับ ให้ความกรุณาทดลองในผู้ป่วย
อ๋อ ดูเย็นไหม เออเย็นจะเย็นให้หาย
โดยปกติแล้วในผู้ป่วยนะฮะ จะมีเมื่อเป็นบาดแผลอักเสบหรือเรื้อรังนะฮะจะมีความร้อนที่ผิวเนื่องจากผิวหนังมีการอักเสบขึ้นมานะ ตัววัสดุตัวนี้มีความชุ่มชื้นสูง ก็ให้ความเย็นก็เลยลดอาการปวดได้ได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นสัมผัสแรกที่ผู้ป่วยได้รับก็คือความเย็นนะครับ แล้วก็สบาย นอกจากบาดแผล ที่กล่าวไปแล้วนะฮะ ตัวไบโอเซลลูโลสนี้จะมีข้อดีก็คือสามารถใช้ในบาดแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกได้ เพราะว่าเราสามารถทำให้ขนาดใหญ่เท่า เอ สี่ ได้นะครับ เพราะบาดแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นแผลกว้างนะฮะ มีการทดลองที่มหาลัยสงขลานครินทร์นะก็พบว่าการใช้วัสดุไบโอเซลลูโลสเนี่ยทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายลงระยะอัตราการหายจะเร็วขึ้น จริงๆแล้วเขาทำแผลไบโอเซลลูโลสเนี่ยจะใช้ทำแผลแค่ วันวันเว้นสองวันครั้งหนึ่ง ทำแผลน้อยมากนะครับ ในขณะที่วิธีมาตรฐานนี้ต้องมาทำแผลทุกวันนะครับ แปดปีที่แล้วนะครับ เราได้รางวัลจากสภาวิจัยแห่งชาตินะครับ เกี่ยวกับตัววัสดุไบโอเซลลูโลสตัวนี้นะครับ เราได้รับรางวัลสิ่งประดิษฐ์โลกที่กรุงเจนีวาปี สองพันสิบสอง แล้วก็ได้รับรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติในในปีเดียวกันนะครับ แล้วก็ทาง tcdc นะครับ ได้ติดต่อมาฮะเพื่อจะขอวัสดุตัวนี้ฮะไว้เก็บใน Material ConneXion พอวัสดุตัวนี้ฮะได้ไปอยู่ใน Material ConneXion นะฮะ ก็ทำให้มีผู้คนรู้จักเรามากขึ้นนะครับ หนึ่งในนั้นก็มีอาจารย์กิตนะครับ ซึ่งเป็นดีไซเนอร์ของมูลนิธิแม่ฟ้าหลวง ก็สนใจในตัวผลิตภัณฑ์ของเรา เราก็เลยได้ร่วมงานกันนะครับ ในโปรเจกต์ของ The Cooperation ของ tcdc จากการได้ร่วมงานกับอาจารย์กิตครั้งนี้ฮะทำให้เราเรียนรู้ว่าอาจารย์กิตเนี่ยมีความสามารถสูงมากครับ เกี่ยวกับเรื่องเส้นใยธรรมชาติ วิธีการถักทอการตัดเย็บเสื้อผ้า ก็เลยทำให้นึกถึง อยากจะแก้ไขปัญหาหนึ่งฮะที่พบบ่อยนะก็คือในบาดแผลผู้ป่วยถ้าเป็นบริเวณข้อต่อต่างๆเนี่ย มันจะมี ความยากลำบากว่าถ้าติดแล้วเนี่ยมันอาจจะ อาจจะหลุดง่ายนะครับ ก็เลยไปเรียนปรึกษาอาจารย์กิตเพื่อหาคำแนะนำว่าจะหาวัสดุอะไร หรือเส้นใยอะไรเนี่ย มาใช้ติด cover ตัวติดบาดแผลตัวนี้เพื่อให้ไม่หลุดง่ายขึ้นนะครับ ปกติตอนนี้เราใช้วัสดุจากต่างประเทศเยอะ แล้วก็ไม่มีวัสดุของคนไทยทำ ถ้าเกิดเราได้พัฒนาตัวนี้ได้เนี่ยมันก็จะทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราครบวงจรมากขึ้นนะครับ พอไปพบอาจารย์กิตเนี่ยก็ไม่ไม่ผิดหวังฮะอาจารย์ก็ให้ให้คำแนะนำนะครับ เป็นวัสดุจากธรรมชาตินะครับ เป็นผ้าคอตตอนเนี่ยครับ แต่มันมีความยืดหยุ่นแตกต่างจากทั่วไปคือด้วยวิธีการถักทอที่พิเศษของอาจารย์กิตเนี่ยฮะมันทำให้ผ้าคอตตอนนี้ยืดหยุ่น แล้วก็โค้งเว้าเข้ากับรอยต่อต่างๆได้ดี คอตตอนตัวนี้จะมีข้อเด่นของมันคือมันสามารถฆ่าเชื้อได้ฮะด้วยความร้อนไม่เสียทรง ไม่เหมือนกับใยสังเคราะห์ทั่วไปถ้าเกิดโดนความร้อนเนี่ยอาจจะเสียสภาพไปนะครับ เราก็กลับมาที่พัทลุงนะครับ ก็ลองมามา มาใส่ดู ก็ปรากฏว่ามันก็โอเคอยู่ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเผื่อพอเวลางอเนี่ย มันอาจจะมีการเสียดสีตรงรอยต่อ แล้วก็อาจจะไม่สะดวกนะครับ ซึ่งอาจจะดูอึดอัดนิดนึง เราก็เลยได้ประยุกต์ตัดออกมานะครับ จากนั้นก็ลองทำเป็นแพทเทิร์นของเราดู แล้วก็ลองไปปรึกษาคุณหมอสุทธิลักษณ์นะครับ ซึ่งทำการทดลองตัววัสดุของเราอยู่พอดี คุณหมอสุรักษ์ก็ให้คำแนะนำที่ดีฮะก็บอกว่ามันเป็นไปได้สูงฮะที่มาใช้ในในผู้ป่วยได้ แต่ขอให้วัสดุตัวนี้ควรจะโปร่งสักหน่อยนะครับ ในขณะเดียวกันก็ควรจะปรับให้มันมีการเกี่ยวรัดได้ง่ายขึ้น ก็สามารถจะทดแทนผลิตภัณฑ์ต่างประเทศที่มีอยู่ได้เลยนะครับ เป็นความโชคดีฮะที่ได้ร่วมมือกับอาจารย์กิตนะฮะก็ทำให้เราได้ จุดประกายทำให้เราได้พัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ ตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ ซึ่งผมหวังว่าในวันข้างหน้านี้ผลิตภัณฑ์ที่กำลังคิดตัวนี้ น่าจะได้ใช้กับผู้ป่วยจริงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใช้กับผู้ป่วยจริงได้เนี่ยมันจะทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยดีขึ้น อัตราการหายเร็วขึ้น เจ็บตัวน้อยลง นะครับ ไม่ต้องมาโรงพยาบาลบ่อย นอกจากนี้ฮะมันจะเป็นการลดต้นทุนนะครับ การนำเข้าผลิตภัณฑ์จากต่างประเทศนะครับ เพราะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ฮะสามารถใช้วัสดุภายในประเทศถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ